ซานตาคลอส วันคริสต์มาส หรือวันคล้ายวันประสูติของพระเยซู พระศาสดาของศาสนาคริสต์ ถ้าท่านมีโอกาสไปที่โบสถ์ของชาวคริสต์ จะเห็นภาพวาดของจิตรกรที่ประดับไว้ในโบสถ์ เป็นภาพทารกเยซูที่เพิ่งเกิด นอนอยู่ในรางหญ้าของโรงนา และมีคนเลี้ยงแกะมารายล้อมแสดงความเคารพ และอีกภาพหนึ่งคือ ภาพของนักปราชญ์สามคนเดินทางมาชื่นชมบารมี พร้อมทั้งมอบของขวัญแก่ทารกน้อย ซึ่งของขวัญนั้นประกอบด้วย ทองคำ กำยาน และมดยอบ มดยอบนี้เป็นยางไม้ชนิดหนึ่งมีกลิ่นหอม มีสีเหลืองอมแดง หรือน้ำตาลอมแดง ได้จากรอยแตกของเปลือก หรือเกิดจากการกรีดเปลือกไม้ในสกุลคอมมิโฟรา ใช้ทำยา แต่งกลิ่นเครื่องสำอาง และใช้ในพิธีทางศาสนา เมื่อพูดถึงวันคริสต์มาส ทุกคนก็ต้องคิดถึงลุงซานตาคลอส โดยเฉพาะคุณหนูเด็กๆ ชาวฝรั่งจะรักลุงซานตาคลอสมากเป็นพิเศษ เพราะคุณลุงเป็นคนอารมณ์ดี หัวเราะได้ทั้งวันทั้งคืน รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ มีผมและหนวดเคราสีขาว ชอบแต่งตัวในชุดสีแดง ชอบนำของขวัญมาแจกให้กับเด็กๆ ในวันคริสต์มาสเป็นประจำทุกปี ซานตาคลอสเป็นคนสัญชาติใด และก่อนที่จะมามีรูปร่างอย่างที่เราเห็น ซานตาคลอสมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร องค์กร Finnish Santa Claus Foundation ในประเทศฟินแลนด์ได้ประกาศว่า ซานตาคลอสคุณลุงใจดีคนนี้เป็นชาวฟินแลนด์ มีบ้านเรือนอยู่ที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ในย่านอาร์กติกเซอร์เคิลเรเจียน แต่ก็มีอีกหลายประเทศในยุโรปออกมาอ้างเช่นเดียวกันว่าซานตาคลอสเป็นคนของประเทศตน ต่างก็แย่งกันเป็นเจ้าของซานตาคลอส อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่องค์กรดังกล่าวของฟินแลนด์ ยังยืนยันเป็นกระต่ายขาเดียวว่าซานตาคลอสเป็นชาวฟินแลนด์ 100% ข้ออ้างอิงก็คือ จดหมายจำนวนมากมายหลายล้านฉบับที่ส่งมาจากทุกมุมโลก ส่งถึงซานตาคลอส ส่งมาที่ทำการไปรษณีย์ของฟินแลนด์เป็นหลักฐาน สรุปแล้วก็เลยถือเอาว่าซานตาคลอสเป็นชาวฟินแลนด์ไปซะเลย ทีนี้รูปร่างหน้าตาก่อนที่จะมาเป็นซานตาคลอสอย่างที่เราเห็นเป็นอย่างไร แหล่งข่าวและข้อมูลที่พอจะเชื่อถือได้ จากหนังสือพิมพ์อินเตอร์เนชั่นแนล เฮอราลด์ทริบูน ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่เก่าแก่ของโลก ปัจจุบันเป็นของบริษัทหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ หนังสือพิมพ์เฮอราลด์ทริบูน ฉบับปลายเดือนตุลาคม 2543 ตีพิมพ์ว่า ก่อนนั้นซานตาคลอส หรือที่รู้จักกันในนามเซนต์นิโคลัส มีภาพลักษณ์ตามความเชื่อของคนสมัยก่อนว่า เป็นบาทหลวงที่มีรูปร่างผอมแห้ง เป็นคนเจ้าระเบียบ เข้มงวด ชอบเดินทางไปเทศน์สอนเด็กๆ พร้อมกับแจกของขวัญเป็นประจำ ไม่ใช่แจกเฉพาะแต่ในวันคริสต์มาสเท่านั้น ต่อมามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เมื่อบาทหลวงนิโคลัสตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นคนอ้วน มีอารมณ์แจ่มใส ไม่จู้จี้ขี้บ่นเหมือนดังแต่ก่อน และมีใจดีเป็นพิเศษ ชอบนำของขวัญกองโตใส่เลื่อน ลากด้วยกวางเรนเดียร์ แล่นไปบนหิมะ นำของขวัญไปแจกให้กับเด็กๆ ในคืนก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาส เป็นที่มาของบทกวีที่มีชื่อว่า The Night Before Christmas ซึ่งดังกระฉ่อนมีคนรู้จักกันทั่วโลก เนื้อหาของบทกวีนี้ได้บรรยายถึงบาทหลวงเซนต์นิโคลัสในมาดใหม่ และทำให้เกิดประเพณีที่เด็กๆ ชาวคริสต์ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการนำถุงเท้ายาวไปแขวนอยู่เหนือหน้าเตาผิง เพื่อให้ซานตาคลอสเข้ามาในบ้านของตนทางปล่องไฟ และนำของขวัญมาใส่ไว้ในถุงเท้านั้น กวีบทนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกในหนังสือพิมพ์ทรอยนิวยอร์ก เมื่อ พ.ศ. 2366 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 2 ของกรุงรัตนโกสินทร์ ในชื่อว่า Account of a Visit from Saint Nicholas ต่อมาจึงกลายชื่อมาเป็น The Night Before Christmas โดยไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้แต่งกวีบทนี้ บรรดานักประวัติศาสตร์ต่างศึกษาและวิเคราะห์ว่า น่าจะเป็นบทกวีของนายคลีเมนต์ คลาร์ก บัณฑิตผู้รอบรู้ในพระคัมภีร์ เศรษฐีเชื้อสายอเมริกันเยอรมนี ชาวแมนฮัตตัน รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เป็นผู้ประพันธ์ จึงนับได้ว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าชิ้นหนึ่งของบทกวีแห่งอเมริกา เรื่องราวของลุงซานตาคลอส ขวัญใจของเด็กๆ และสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขในวันคริสต์มาสโดยทั่วกัน